ยังมีความมหัศจรรย์ของนางแซงหรือรากโลดทะนงแดงอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เราค้นพบว่าสำหรับบุคคลที่ใช้เครื่องสำอางเวชสำอางมาเป็นเวลายาวนานทำให้มีสารตกค้างอยู่บนผิวหน้าผิวกายเนี่ยสามารถที่จะไปขับออกมาได้โดยอาจจะเกิดปฏิกิริยาเล็กน้อย อาการของการขับพิษของนางแซงนั้น ถ้าเผื่อว่ามีสารตกค้างหรือสารเคมีที่ค้างอยู่บนผิวหน้าของเรานั้นจะมีอาการเห่อบวมแดงบ้างเล็กน้อย จะเป็นอยู่ไม่นานครับ ประมาณสักวันสองวัน หรือถ้าหากว่าเราตกใจเราหยุดใช้มันก็จะหายเลยทันที แต่ผมมีความเห็นว่าควรจะใช้ขับพิษต่อไปอีกไม่นาน มันก็จะหายเป็นปกติ แล้วก็ทำให้หน้าเราดูขาวสะอาด สดใสเป็นธรรมชาติมากขึ้น ตอนนี้ในกรณีซึ่งเป็นฝ้าแดดเนี่ยผมฝากไว้ว่าขบวนการหรือการเปลี่ยนเซลล์ผิวขจัดฝ้าแดดออกไปนั้น นางแซงเขาสามารถที่จะแยกเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพหรือหมดสภาพแล้วเนี่ยให้หลุดลอกออกไป ช่วงนี้จะมีปฏิกิริยาคือผิวแห้ง ผิวคล้ำมากขึ้น และหลังจากนั้นจะมีความหยาบของผิว ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของการเปลี่ยนเซลล์ผิว ขอให้อดทนรอครับ หลังจากที่มีความหยาบเกิดขึ้นแล้วเนี่ยห้ามขัดห้ามถูห้ามเอาน้ำมันมาชโลม ให้เขาหลุดออกโดยเป็นธรรมชาติ ท่านจะได้ผิวหน้าที่เนียนนุ่ม รูขุมขนกระชับ เป็นเซลล์ผิวที่ใหม่สดจริงๆครับ